สวัสดีครับพบกับ Ep สองนะครับ อี พี ที่สองนะครับกับการตีบวกโอ้โห วันนี้นะครับเราไม่ได้ใส่ชุดบาร์เซโลนาเราใส่ชุดเอเวอร์ตันนะครับชุดมันสวยดีนะครับ วันนี้นะครับกับการตีบวก ราคานี่ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับในการตีบวกนะฮะกดผิดนะครับ ตัวที่เราจะไม่ตีนะครับในช่วงเอ่อใน อี พี นี้ก็คืออินเนสตาอินเนสตาจะเก็บไว้เพราะอินเนสตามันเออนั่นนะ ไม่มีเหตุผลแล้วจะเก็บไว้นะ เอาครับมาตี โกโกเออมันชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวไปหาแป๊บ อืม มันชื่ออะไรนะ ขอโทษนะครับไม่ได้เตรียมในการพูดมาอย่างเด็กๆอืม มันชื่อแป๊บ ต้องใส่เสียงมันผมถึงจะอ่านถูกครับผมอ่านไม่ถูกมันเป็นมัน ยังไงยังไงอยู่เนาะ
มาริโอ เกิทเซ
มาถึงก็เกิด
มาริโอ เกิทเซ่
อ๋อ สักครู่ที่ได้ยินเสียงไปนะครับมันชื่อมาริโอกุเซ่โกเซ่เออนั่นแหละเอาละครับอยู่ทีมชาติอืม ทีมชาติเยอรมันนะถ้าจำไม่ผิดเพราะเพราะว่าเออใช่ทีมชาติเยอรมันเพราะว่าภาษาที่ชื่อมันมันเป็นภาษาเยอรมัน มาริโอกัสเซ่นะฮะเราจะเรียกในเกมกัน นะครับอ่าอ้าวลืมนับเอาใหม่ เอาละครับพร้อมนับ นับครับ ซึบหนึ่ง ซึบสองไปครับ มาริโอกัสเซ่ บวกสองที ไม่เป็นไรครับ อ่า เราตีไอ้นี่ก่อน เออ ควนมาต้านะครับทีมชาติสเปนนะฮะ สโมสร แมนยูไนเต็ดนะจะพูดภาษาประมาณคือแมนยู ควนมาต้านะครับพร้อมนะครับเอาใหม่ยังไม่ได้นับ พร้อมนะครับ นับครับ หนึ่ง สองไปครับ โอ้โหวันนี้ตีแตกเกือบทุกตัวแล้วครับมาถึงตัวนี้แล้วครับ สี่ล้านนะครับมีตังค์ก็ค่อยกลับไปซื้อใหม่ ทีมชาติอุรุกวัยที่โดนแบนสามปีมั้ง โดนแบนจากสโมสรสามปีเนื่องจากเอาฟันไปเฉาะใครไม่รู้ นะ ทีมชาติอุรุกวัยนะครับสโมสรเก่าลิเวอร์พูลปัจจุบันบาร์เซโลนาเอาละครับบวกสองจะทำได้ไหมนับครับ หนึ่ง สอง ไปครับ เย้ โอ้ สุดยอดอ่ะ ไม่ต้องเก็บตังค์ซื้อแล้วนะครับ โอ้ยสีแหมดีใจมากเลย โอ้ ดูเว้ยโซเลสนะครับตอนแรกที่ซื้อมานะ เมื่อปีที่แล้วก่อนที่จะอัพแผ่นราคายังถูกพออัพ บวกสองสี่ล้าน สุดยอด ดีใจจัง เราไปซื้อตัวมาตีบวกเล่นดีกว่า ตัวที่เราติดค้างแง่งไว้ตั้งสี่ห้าหกตัวได้ ติดค้างเยอะ ที่แบบบวกไม่ติดอ่ะนี่ไง ควันมาตาโว้ย อืมบัสเตียนสไนเดอร์ นี่นะครับ อี พี ต่อไปเราจะมาตีบวกหนึ่งพวกนี้กันนะจ๊ะ เก็บเงินอยู่ นี่นะฮะ ในชื่อต่อไป เปเป้ กี้นะครับเราตัดก่อนนะครับมีเสียงที่ ไม่พึงประสงค์เข้าแทรกนะครับ เอาละครับ อี พี ที่สามเราจะตีบวกหนึ่ง เอ่อชินชิอุโตอะไรไม่รู้ มาริโอกุเซ ริฟ วินมันชื่อวิน น่าจะใช่ ฟิ ลัม อะไรลำลำไม่รู้ บอสที่เดอร์จีฮะ คนมาตา ตีเสร็จก็ขายแม่งเลยนะครับ วันนี้นะอาจจะมีเสียงที่แบบโดนตัดไปฟื้นขนาดนั้นนะ เอ่อขอบคุณนะครับที่รับชม อี พี นี้